สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดี FC ที่น่ารักของป้านาถทุกท่านนะคะ วันนี้ป้านาถ มีของเข้ามา4รายการนะคะ มาชมกันนะคะ ชมทีละรายการนะคะ เอา กล่องใหญ่ก่อนแล้วกันเนาะ ค่ะ เอากล่องนี้ก่อนนะคะว่ามาลุ้นกันว่าป้านาถมีได้อะไรบ้างเนี่ยค่ะที่อยู่ของป้านาถนะคะ คลองหลวง1นะคะปทุมธานี วันนี้ฝนตกหนักมากค่ะที่นี่ น้ำ ท่วมหน้าปากซอยแต่ณตอนนี้รถสัญจรได้แล้วป้านาถออกไปส่งของไม่ได้มา2วัน อันนี้ก็ของน่าจะมาหลายวันแล้วแต่น่าจะติดอยู่ นะคะ ใช่จดหมายไหมไม่ใช่นะคะเป็นกระดาษยัดมาเฉยๆ ค่ะ จดหมายอยู่ในนี้โอเคกล่องไม่มีอะไรแล้วนะคะ ทิ้งไปนี่น่าจะจดหมายน้อยอยู่ในนี้นะคะ มาลุ้นกัน ลุ้นพร้อมๆกัน นี่จดหมายน้อย นี่รายการสินค้ามาชมกันว่าป้านัทได้อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวขอป้านัทแอบอนุญาตแอบอ่านจดหมายก่อนนะคะจะเปิดเผยเท่าที่เปิดเผยได้ เบอร์โทรเลขที่บัญชีขอปิดก่อนนะคะเปิดเผยตามรายการสินค้านะคะ10 บาทครุฑ4เหรียญ41 4เหรียญ42 3เหรียญ50สตางค์34 25สตางค์30 2บาทสีเงิน50เอเปก ครุฑ นิกเกิล20 3เหรียญ2บาท1บาท29ครุฑ17 1เหรียญ ครุฑตรง รายการสุดท้าย ไม่แน่ใจรวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะคะ 2,390 บาทค่ะ นะคะขอบพระคุณมากเลย นะคะรวมให้มาปนาเสร็จFC รายนี้นะคะส่งมาหลายครั้งแล้วค่ะ ส่งมาประจำเลยส่งมา ค่อนข้างบ่อยจนรู้ใจกันแล้วอะค่ะไม่ต้องอะไรมากมายเขาไม่ต้องถาม แล้วว่าอะไรเท่าไหร่รู้สึกจะแทบจะรู้หมดแล้วราคานะคะก็ ผ่านใช้ค่ะผ่านใช้น้อยอะค่ะผ่านใช้แต่ผ่านใช้น้อย เนี่ยค่ะเหรียญผ่านใช้ ค่ะเขาจะประมาณ สะสมไว้เยอะอะค่ะแล้ว เยอะเกินนะคะ ถึงได้บอกว่ามีอะไรที่มัน ขออภัยนะคะขออภัยค่ะไม่ ติดไม้ไม่ร่วงค่ะ ชมต่อนะคะ นี่ค่ะเอเปก1เหรียญ ครุฑเนี่ยค่ะ1เหรียญก็ส่งมาได้นะคะเนี่ยครุฑ17 1เหรียญเอเปก1เหรียญค่ะอย่างละ1เหรียญอันนี้น่าจะเป็นอะไรที่เยอะหน่อย อะไรนะที่เยอะๆ50เหรียญ50 2บาท2บาท50ค่ะ อันนี้ก็ อ๋อ59มาทำอะไร59เขาคงเห็นว่ายังสวยอยู่มั้งคะ59ไม่ต้องเอามาก็ได้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรมาแล้วก็โอเค ค่ะ39 52 59เอาไปใช้ปกติค่ะ ครุฑ ครุฑ ครุฑร้อยปีธนาคารออมสินเอ้ยครุฑร้อยปีแจ้งมา4เหรียญตรงนี้มี3ตรงนี้มี3แล้วอยู่ตรงไหนอีก1อ๋ออยู่นี่ค่ะ อ๋อครุฑผ่านใช้น้อยครุฑผ่านใช้4เหรียญอยู่นี่ โอเค ค่ะ รายการตามนี้แต่ราคาเดี๋ยวป้านาต้องคุยกันนิดนึง ต้องมีเคลียร์ใหม่ค่ะ อันนี้41 4เหรียญโอเค400บาท29ช่อฟ้าสั้น20 บาทเหรียญดิน20เหรียญดินเนี่ยเนาะ20 บาทเนาะเขาผลิตเท่าไหร่แน่เนาะทุกรายการทุกที่จะต้องมีเหรียญดินเนาะ เหรียญวาระที่จะออกที่ให้แลกที่กรมออกใหม่หรือจะที่ไหนก็ตามที่มีงานเกี่ยวกับเหรียญนะจะต้องมีเหรียญดินเหรียญฝนหลวงอะเนาะเนี่ยค่ะเหรียญฝนหลวงเนี่ยค่ะเนาะ ทำไมไม่หมดสักทีเนาะ ทุกครั้งที่มีการปล่อยแลกเหรียญนะจะต้องมีเหรียญดินกับเหรียญฝนหลวง เชื่อว่าทุกคนทุกบ้านน่าจะมีนะคะอันนี้10บาท41 42ค่ะ10บาท41 4เหรียญ4เหรียญ400บาท1 2 3 4โอเคครบตามบิน ค่ะ โอเค ก็ตามนี้ก็จะเกิน10บาทผ่านใช้ป้านาถรับ100บาทแต่ที่ในบินเขียนมา110บาท ก็จะเกินไป40บาทและ10บาทปี59เป็นเหรียญหมุนเวียนปกติ10บาทปี59เขียนบวกมา12บาทก็เกินไป2บาท59 59ไม่ต้องส่งมาค่ะ59เป็นเหรียญที่ปีท้ายๆ5960ไม่เป็นราคานะคะ จริงๆ20นิกเกิลป้านัทบอกรับ22เขาเขียนมา23บวกไป1แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์นะคะก็จะมีรายการ เปลี่ยนแปลงอยู่เยอะอยู่ค่ะ หลายรายการค่ะ คือถ้าเป็นราคาสูงๆป้านัทซื้อในร้านขายส่งป้านัทก็จะซื้อได้ถูกกว่าที่ท่านส่งมาขายป้านาถใช่ไหมคะป้านาถก็ไม่จำเป็นต้องรับใช่ไหมคะเข้าใจนะคะเพราะคนค้าขายทุกคนนะคะทุกท่านเลยเขาจะต้องมีแหล่ง ไม่ว่าใครจะขายอะไรทั้งหมดนะคะเขาจะต้องมีแหล่งซื้อแหล่งที่รับซื้อและที่ถูกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้ามีแหล่งรับซื้อไม่แพง นะคะเขาก็ไม่จำเป็นที่ต้องมาซื้อจากคนอื่นแพงๆใช่ไหมคะเพราะเขาก็ไปซื้อตรงแหล่งที่เขารับมาถูกๆก็ได้ใช่ไหมคะต้องเข้าใจเนาะจุดนี้ค่ะและเนี่ยค่ะ10บาท59นะคะไม่เป็นราคานะคะ อันนี้ป้านัทยกตัวอย่างให้ดูแล้วก็ได้คุยด้วยนะคะ59นี้ยังไงก็ไม่เป็นราคานะคะเป็นเหรียญหมุนเวียนปกติทั่วไปเป็นตังทอนธรรมดาเลยนะคะโอเคตามนี้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะป้านาถขอขอบพระคุณมากเลยนะคะยังไงก็ขอบคุณจริงๆค่ะที่แบ่งปันเหรียญให้ป้านาถนะคะถึงจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรคนนี้คือเราค้าขายกันมานานแล้วค่ะคุยกันได้คุยกันรู้เรื่องค่ะคุยกันเข้าใจธรรมดาแหละคนขายเนาะก็ต้องอยากได้ราคาที่เขา ไหวอะนะคะแต่คนซื้อก็อีกอะคนซื้อก็ต้องซื้อในราคาที่ไหวเหมือนกันนะคะ สำหรับ วิดีโอคลิปนี้นะคะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่กรุณารับชมขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ